สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรามีวิธีการทำข้าวหน้าหมูญี่ปุ่นมาฝากกันค่ะ รับรองว่าส่วนผสมไม่เยอะทำง่ายมากๆ และรสชาติอร่อยถูกปากทุกเพศทุกวัยแน่นอน สามารถสู้รสชาติร้านดังๆได้เลยค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นหอมหัวใหญ่กับต้นหอมกันก่อนค่ะ และนี่ก็คือหอมหัวใหญ่ ต้นหอมและหมูที่เราได้สไลด์ไว้นะคะ พอส่วนผสมครบแล้ว เราไปทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใส่เนยลงไปค่ะ เนยเราใช้ทั้งหมด 15 กรัมนะคะ ทาเนยให้ทั่วกระทะเลยค่ะ และพอเนยละลายดีแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราจะใส่หอมหัวใหญ่ที่เราได้หั่นไว้แล้วลงไปค่ะ และพอเราผัดหอมหัวใหญ่มาสักพักนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราก็จะใส่หมูสไลด์ที่เราเตรียมไว้ค่ะ หมูสไลด์ในวันนี้ต่อ1จานเราใช้ 150 กรัมนะคะ และพอเราใส่หมูสไลด์ลงไปแล้ว ในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันค่ะ เราใส่น้ำมันหอยลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยโชยุ 1 ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 1 ช้อนชา แล้วผัดให้เข้ากันเลยค่ะ พอเราผัดมาสักพักเนื้อหมูและหอมหัวใหญ่ของเราก็สุกแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไปค่ะ เราใส่ไข่ไก่ลงไป1ฟอง แล้วพอเราใส่ไข่ลงไปแล้วนะคะ ให้เราเติมน้ำบริเวณรอบๆให้ทั่วเลยค่ะ พอเสร็จแล้วปิดฝาค่ะ และเดี๋ยวรอไข่สุกกันค่ะ และตอนนี้ไข่ของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราก็จะใส่ต้นหอมที่เราได้ซอยไว้ลงไปเลยค่ะ และตามด้วยงาขาวคั่วนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับข้าวหน้าหมูญี่ปุ่นจากทางช่องขายดี Channel ค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับข้าวหน้าหมูญี่ปุ่นจากทางช่องขายดี Channel ของเราค่ะ ส่วนผสมแค่ไม่กี่อย่างเองนะคะ แต่รับรองว่ารสชาติทำออกมาแล้วอร่อยถูกใจทุกเพศทุกวัย ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำๆแน่นอนค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ